กับคนที่เขารู้สึกดีๆเป็นห่วง
ฮะ โชคฮะโชคชะตาครับ
ห่วงหาอาทร
ก็อย่ามาชวนผมกินเบียร์บ่อยฮะ
อ๋อเหรอตกลงคุณชวน
ฮะ คุณบอลเนี่ยตัวดีเลยฮะ
อ๋อแต่เขาก็ยังเป็นห่วงสุขภาพนะคะ
ครับ ฮะขอบพระคุณมาก
แสดงว่าการที่เรามีคนรอบข้าง หรือว่าเพื่อนร่วมงานดีๆที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันเนี่ยมันช่วยได้มากเลยใช่ไหมคะ
ครับ โอ้มันเป็นชีวิตเลยฮะ
ค่ะ
คือถ้าถามผมแบบเก๋ๆว่า หนังคือชีวิตของผมไหมอะไรเนี่ยผมยังไม่เท่ากับว่าไอ้คนทีมงานเนี่ยมันเป็นชีวิตของผมมากกว่า
ถึงหนังบางเรื่องไม่ได้รางวัลแต่อันนี้คือรางวัลสำหรับเราใช่ไหมคะมันเป็นเหมือนกับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
รางวัลที่เราได้ทำงานมาด้วยกัน
ใช่ครับ
หายเหนื่อย
ครับครับ
โอ้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายของสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
รายการคิดถึงจังก็รู้สึกดีใจมาก
ฮะ
คือคุณผู้ชมที่คิดถึงคนเก่งๆอย่างนี้ก็คงจะได้ซึมซับเรื่องราวของเขาต้องขอขอบคุณมากๆที่มาอยู่กับเราถึง 3 วันนะคะ
ครับครับคุณ ฮะ
ส่วนใครที่มีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปันความคิดถึงหรืออยากจะเขียนถึงเขาคือคุณเก้งเนี่ยก็ยังส่งมาได้นะคะที่ ktjclub@gmail.com แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มกับรายการคิดถึงจังทางช่องมะจัง The Original TV True Vision 30 ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะวันนี้ไปแล้ว
ครับ
สัญญา
ว่าจะคิดถึงจัง
โอ้โหเก่งมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่เก้ง
ครับสวัสดีครับ